2567 นะคะ พ่อกำลังจะดื่มนมตอนเช้านะคะ ปกติตั้งแต่พ่อออกมาจากห้อง ICU ได้อาทิตย์กว่าพ่อก็ทานข้าวเองไม่ได้ ก็มีเสียบท่อตรงจมูกนะคะ ให้ทานตรงจมูก แต่ตอนนี้พ่อจะฝึกทานเองนะคะ พ่อจะได้แข็งแรง ให้พ่อฝึกทานเอง ถ้าพ่อทานเองได้ก็เอาสายยางออกจากจมูกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาจะ7 โมงแล้ว 6:45
ไม่ยอมต่อ
กินนมต่อ
ไม่ยอมต่อ
เดี๋ยวกินนมต่อนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อดื่มนมนะคะ นมอยู่ในนี้ เอาตรงนี้บิดขึ้นมา แม่ ถ่ายหน้าก่อน ใส่แว่นใส่แว่นสวยๆเลยอันนี้ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ แม่มาเป็นกำลังใจให้พ่อดื่มนมนะคะ คุณแม่คนสวยมาเป็นกำลังใจให้พ่อดื่มนมนะคะ ให้พ่อแข็งแรงนะ พ่อกินนมก่อนนะ ให้พ่อกินนมก่อน เดี๋ยวป้อนนมพ่อนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กินนมต่อกินนมต่อ นมอยู่นี่นมอยู่นี่ กินต่อนะพ่อนะ โอเค นมหวานหวานเออ มาแล้ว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  นมมาแล้วนมมาแล้ว มาแล้ว เอ้ยเอ้ย ดื่มต่อ ดื่มกลืนกลืนกลืนยังกลืนยัง กลืน พ่อเก่งมากเลย